สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้และ
อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม Waldorf นะคะ แล้วก็อยู่กันที่หน้าห้องอาหาร นี่ <laughs> เห็นไหม FrontRoom นั่นเองนะคะ
FrontRoom ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาลองชิมอาหารของที่ FrontRoom นะคะต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารไทยเนาะ
ค่ะ สไตล์รสมือแม่
สไตล์รสมือแม่นะคะ
อืม
ถ้าเกิดพร้อมแล้วตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ที่เรามามันจะเป็นโปรเป็นเซต
ใช่ๆค่ะ
ใช่เป็นเซตนะคะ เป็นอะไรบ้าง
คือมันจะมีคือต้องอธิบายก่อนว่ามันจะมีเฉพาะมื้อกลางวันนะถ้าใครจะมาเป็นเซตก็คือเซตหนึ่งอาจจะ1,200
อืม
บาทบวกบวก
อืม
ก็น่าจะประมาณ1,400นะคะแต่ว่าใน1เซตมันก็จะ portion สำหรับ1ท่านนะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ชอบทานเป็นเซตเราก็สามารถมาทานเป็นอาหารตามสั่งได้
อ่ะ ใช่จริงๆแล้วเขามีอาหารแบบเยอะมากนะทั้งขนมทั้งของหวานคือแบบอลังการมากพี่สาวแล้วก็เมื่อกี้อีจินแอบบอกว่าเมนูนี้คือ the best ต้องสั่งนะคะก็คือเสือร้องไห้นะคะกินแล้วก็แบบน้ำตาไหลเลยอร่อยนะคะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าอาหารเซตมันจะมีอะไรบ้างนะคะไปเจอกันค่ะ
ใช่เสือร้องไห้ ใช่ๆค่ะ
มาแล้วนะคะอย่างแรกเลยนั่นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น complimentary
ใช่ของฟรี <laughs> ใช่ค่ะ
เป็นแบบตัวของฟรีของแรกของเราเหมือนถ้าเกิ ดเป็นจากโค้ดก็เหมือนเป็น amuse-bouche ของโค้ดนะคะนั่นก็คืออะไรคะคุณจินคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ มันคือข้าวเกรียบกุ้ยช่าย
ข้าวเกรียบกุ้ยช่ายจะมีความแบบเขียวๆกรอบๆนะคะแล้วก็บางๆ
เป็นไงบ้างคะ
อืมอร่อยมาก มันจะเหมือนมันติดขมนิดนึงอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นแบบการย่างหรือเปล่าแต่ว่าอร่อยนะเราชอบ
อร่อยใช่ไหมคะ
มาแล้วนะคะอย่างแรกของเราในอาหารเซตนะคะก็จะมีเจ้าตัวกระทงทองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่อืม
ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นกระทงนะคะแต่ด้านในเนี่ยจะเป็นเหมือนปูนิ่ม
ปูนิ่มปูนิ่มใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนน่าจะเป็นถั่วนะคะแล้วก็เหมือนเป็นกึ่งๆยำนิดนึง
ใช่ค่ะมาเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เห็นชื่อเขาบอกในเมนูนะคะเขาบอกว่าเป็นกระทงทองปูนิ่มซอสมะขามค่ะ โอเคกระทงทองปูนิ่มเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง อืม อร่อยดีนะเปรี้ยวๆ ก็แบบเผ็ดนิดนึงอร่อย ไอ้ที่ว่าไงอร่อยดีนะคะ
อร่อย
อืมๆ
เป็น starter ที่ดี
อืมค่ะจานต่อไปนะคะเขาบอกว่าชื่อเขาเป็นไก่เหลืองย่างกะทิสด
ก็นี่นะคะจะเป็นไก่เหลืองย่างกะทิสดนะ ก็จะแบบเป็นตัวไก่ก็จะเป็นออกสีเหลืองๆเลย แล้วก็ซอสก็จะออกเหลืองๆ น่าจะเป็นขมิ้นเนาะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียว เหมือนจะมีอะไรฝอยๆอยู่ข้างบนนะคะ อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีซอส แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้นะคะ กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าให้บีบมะนาวก่อน
ต้อง บีบมะนาวก่อน
ใช่บีบมะนาวก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าบีบมะนาวแล้วเนี่ยรสชาติมันจะแบบเปลี่ยนไปเลย
ก็ต้องทานกับตัวข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ค่ะตัวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนี่ยนิ่มมากพี่สาว นิ่มแบบ
อืมเหมือนข้าวเหนียวสังขยาเลยอะ
นิ่มเลยอ่ะนิ่มมากนะ
อืม เดี๋ยวเราขออนุญาตลองชิมให้นะคะ
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นหอมเจียวอยู่ข้างบน
ข้างบนน่าจะเป็นหอมเจียวเนาะ
เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะนี่ค่ะ เขามีอันนี้เหมือนอากาศใส่ซะหน่อยเพื่อความสวยงามแต่จริงไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะเมื่อกี้จริงๆแบบไม่ใส่น้ำจิ้มอร่อยดี ข้าวเหนียวนุ่มมากอะ คือรสดีเนาะ
เป็นอาหารแบบ
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
อืมดีนะมันเป็นอาหารไทยที่แบบเราสามารถหากินในโรงแรมได้นะคะแล้วก็รสชาติก็แบบไม่ได้เป็นฝรั่งจ๋า
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเมนูที่ไม่ได้อยู่ในเซตนะคะ แต่ว่ามันเป็น signature แล้วเราก็ต้องแบบว่าต้องสั่งมาลองนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่เราก็เลยสั่งเพิ่มวันนี้อืม
ใช่ก็มี2 อย่างนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวเสือร้องไห้
ค่ะ
เนื้อเสือร้องไห้นะคะ
ค่ะ
กับอีกอันคือ
ทะเลสะตอผัดกุ้งสด
ทะเลสตอผัดกุ้งสดนะคะ ก็เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า อ๋อลืมบอกว่าที่เนี่ยมาที่นี่เขามีข้าวให้อยู่แล้ว ไม่ต้องสั่งเขาฟรีให้อยู่แล้วนะจ๊ะทุกคนมาเรามาเริ่มจากอะไรก่อน
อืมใช่ จ้ะ
เรามาเริ่มจากสตอทะเลผัดกุ้ง
ได้ทะเลสะตอผัดกุ้งสด
จับ
อานะคะ
พูดสลับกันนะคะ ก็จะมีปลาหมึก ขออนุญาตตักปลาหมึก
อืม
and the สตอ
เดี๋ยวทานพร้อมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนี่ค่ะ
อื้อหือ เหมือนข้าวคั่วแห้งไหม สไตล์ใต้นะเนี่ยเค็มๆเหมือนไหม
รสชาติจัดจ้านมาก เดี๋ยวต่อไปเรามาชิมเสือร้องไห้กันนะคะอืมขออนุญาตตักเนาะเออก็อันนี้นะคะ อืมนี่
เสือร้องไห้เถอะ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น signature เลยคือทุกโต๊ะต้องสั่งนะ
มันจะมีน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มแจ่วที่เป็นลักษณะแบบ
ได้ มันเออคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเผ็ดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องลองชิมเพราะว่า
ข้นๆนิดนึง น่าจะเผ็ดจากกลิ่นแล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่กินเผ็ดก็
สามารถสั่งเขาได้
ใช่ค่ะไม่ควรจะแบบใส่เนาะที่จริงกินแบบไม่นี่แล้วเพราะจริงกินเผ็ดมากไม่ได้นะคะขออนุญาตชิมนะคะแล้วก็ให้ดูพร้อมกัน อื้อฮือ
เนื้อไม่มาก
อันนี้คือดี
มาค่ะ อาหารในเซตจานต่อไปนะคะ นั่นก็คืออะไร
คือทอดมันปลาอินทรี
ทอดมันปลาอินทรีค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็เขาให้มา3ชิ้นนะคะผักโรยนิดหน่อยน้ำจิ้มราดมาแล้วนะคะแล้วก็มีถั่วแปะไปข้างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแกงป่า
ปลาเมืองจันทร์
ปลาเมืองจันทร์นะคะต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำปีคั่วน้ำปลานะคะแล้วก็จะมีกุ้งแปะๆๆๆอยู่ข้างบนด้วยนะคะ มาเรามาชิมกันดีกว่าเริ่มต้นจาก
ใช่ว่ารสชาติเป็นยังไงจากเอาเป็นทอดมันก่อนละกัน
ทอดมัน
ก็เดี๋ยวขออนุญาตทานพร้อมกับข้าวนะคะ
เนื้อนิ่มมากนะ
จะได้รู้ว่ารสเป็นยังไงบ้างนี่นะคะ
อืม อร่อย
ทอดมันอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวชิมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เป็นแกงป่าอันนี้เดี๋ยวลองชิมให้นะคะว่าเป็นยังไง
แกงป่า
ไม่เผ็ดเลย
อืม
นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเขาทำแบบน่ากินดีเนาะ
มาเป็นอย่างนี้เลยมีกุ้งแห้งหนึ่งตัว
คือใบใหญ่มากใบใหญ่มากขอบอก เค็มกำลังดีอ่ะ ว่าไหม
แล้วกุ้งแห้งอ่ะกรอบมาก อร่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเหลือเป็นขนมหวานละ
ของหวาน
ในเซตนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูขนมหวานในเซตกันค่ะ
แล้วก็มาถึงไลน์ของขนมกันบ้างแล้วนะคะ เริ่มต้นจากขนมในเซตก่อนละกันใช่ค่ะขนมในเซตจริงๆเลือกได้ระหว่างเป็นกระท้อนเชอร์เบตกับทุเรียนพานาคอตต้าซึ่งอย่างทานก็ต้องกินทุเรียน
เรียนพานาคอตต้านะคะว่าเป็นอะไรน่ารักมากคือแบบ อันนี้เขาไม่กินทุเรียนเขาก็จะรู้สึกแบบขนลุกนิดนึงแต่เราแบบ
ไม่ชอบ คือเราไม่ชอบกลิ่นแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ถ้าเกิดคนชอบนี่น่าจะดีนะเห็นเขาบอกว่ามันอร่อยเดี๋ยวให้เองจี้ชิมให้
ทุเรียนเลย ทุเรียนแบบทุเรียนอย่างเงี้ยเลยนะคะขออนุญาตชิม
ทุเรียน คือเขาจะมีเนื้อทุเรียนด้วยนะคะข้างบน
ใช่มันมีความแบบเป็นอย่างนี้เลยมันมี3ชั้นนะมี3 layer นะถ้าเกิด
มีเนื้อทุเรียนด้วยข้างบน
ชิม ข้างบนเป็นเนื้อทุเรียนแล้วก็ burn ไฟทุเรียนเผา
อุ๊ยเขามีทองปิดด้วยอ่ะ
มีทองแปะนิดนึง
มีทองแปะทองคำเปลว เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
มีข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง
อ้าวจริงเหรอคะมันก็เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
พานาคอตต้าข้าวเหนียวทุเรียนเธอ
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะโอเค
สาแก่ใจอีชอยมาก บอกเลย
<laughs> สาแก่ใจอีชอย
มันคือแบบทุเรียนแล้วข้างล่างน่ะคือเนื้อทุเรียนนะคะ ก็คือกินเสร็จแล้วกลับบ้านเลยไม่ต้องไปคุยกับใครต่อนะคะโอเคมา
เดี๋ยวต่อไปนะคะนี่เป็นขนมที่เราสั่งต่างหากมานะคะก็ไม่ได้มีอยู่ในเมนูเซตแต่ว่าเราสั่งต่างหากแยกมานะคะ
ใช่ก็คือจานเท่าจานดาวเทียมนะคะที่อยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ นะคะ
ใช่อันนี้เขาเป็น mille-feuille ตะโก้ลูกชิดราด white choc ลงไปเป็นน้ำนะคะแล้วก็ดูน่ากินมากเดี๋ยวก็อันนี้จะช่วยชิมให้
กรอบมาก คือเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันด้านบนด้านล่างเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าสาคู
ค่ะ
ต้นใช่ไหมแล้วด้านบนเนี่ยจะใส่เป็นเหมือนกะทิเหมือนตะโก้
โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะคะ
ก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ
ต้องกินไม่ได้
อร่อยดีอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นสาคูน้ำกะทิ
อืม
แล้วก็ ไม่หวานมาก
อืม
นะคะอร่อยดีอร่อยดี อีจริงว่าแบบนี้มันหากินข้างนอกไม่ได้นะ มิลเฟยสาคูตะโก้ลูกชิดอ่ะจริงว่ามันอาจจะต้องเป็นแบบเฉพาะ
แต่เสียดายนิดนึงตรงที่ว่าลูกชีสเขามันแข็งไปหน่อยนึง
อืมอืม
กินเข้าไปแล้วมันแบบก็อาจจะอยากได้ texture มันแต่ว่ารู้สึกมันแข็งไป
อืม
แล้วอันนี้เป็นขนม
เป็น
ของที่นี่เขาให้เป็น
ใช่เขาเป็นเหมือนแบบเหมือน complimentary ปิดท้ายอะค่ะ
ปิดท้ายนะคะก็คือ
ก็จะเป็น อันนี้เนี่ยดูแบบเขาเรียกว่ากล้วยจี่เขาบอกว่ากล้วยจี่เมื่อกี้เขาบอกเป็นอาหารขนมโบราณ
ขนมโบราณ
เออใช่ก็ดูน่ากินเนาะคือ
เขาบอกว่าจะเอากล้วยมาบด
อืม
อะไรสักอย่างนะคะแล้วก็
ใช่แต่ว่า
จี่
เดี๋ยวเราลองชิมกัน ไม่รู้ว่าของฟรีจะอร่อยกว่าของที่เราสั่งหรือเปล่าสิคะ อืม อันนี้อร่อยจริงค่ะ มันแบบ เหมือนมีใบมะพร้าวด้วยอ่ะ มีงาด้วยนะ อร่อย อันนี้อร่อย ดู healthy แต่ว่า ของฟรีที่นี่อร่อยทุกอย่างเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านอาหารร้านที่ชื่อว่า
FrontRoom ค่ะ
FrontRoom นะคะที่โรงแรม Waldorf นะคะ
Waldorf Astoria
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็วันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะรู้สึกแบบสนุกสนานกันนะคะแล้วก็อาหารเซตแบบนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมได้ข่าว
ใช่ๆคืออาหารต้องแนะบอกนิดนึงนะคะว่าราคาเนี่ยจะไม่เปลี่ยน 1,200 บาทบวกๆตลอดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตัวรายการเมนูอาหารนะเขาจะเปลี่ยนนะคะบางทีก็จะเป็นทุกๆ2เดือนนะคะบางทีก็เป็นทุกๆ3เดือนแล้วแต่เชฟนะคะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าครั้งหน้าที่เพื่อนๆมาเนี่ยจะได้กินอาหารที่เราทานหรือเปล่า
อืม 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 ถ้าไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงตรงไหนนะคะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันถ้าเกิดช่วงนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะแต่อยากให้แนะนำอยากให้มาลองดูนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันมีความแบบ
ค่ะ ค่ะ
create มีความสร้างสรรค์แล้วก็อร่อยนะคะ
อืม อร่อยค่ะอร่อย
โดยเฉพาะ prefer มากเนื้อเสือร้องไห้ถ้าไม่ได้อยู่ในเซ็ตกรุณาสั่งได้โปรดสั่งเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย
<laughs> Please
ขีดเส้นใต้2เส้นผู้สำรองนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะแองจี้และ
อีจริงค่ะ
ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบา ย